สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในหัวข้อ Hebamme หรือผดุงครรภ์จำเป็นหรือสำคัญไหมสำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือแม่มือใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์มาก่อนค่ะ จะจะมาติดตามกันนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่วันนี้ทิพย์อยากจะขอโทษสำหรับ อี พี ที่ผ่านมาหรือคลิปที่คลิปก่อนหน้านี้คลิปที่สามอะค่ะ ทำไมคอมเมนต์หรือเอ่อ YouTube เขาได้ปิดกั้นคอมเมนต์ทิปเข้าไปการตั้งค่าแล้วแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ คอมเมนต์ไม่ได้รบกวน ผู้รู้แนะนำทิปหน่อยนะคะว่าต้องทำยังไง เพราะว่าทิปไม่แน่ใจว่าทิปทำถูกหรือทำผิดอะค่ะ แต่ทิปก็เข้าไปตั้งค่าแล้วอะไรแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ วันนี้ทิปเลยมาฉายเดี่ยวเลยค่ะ มาลองดูว่าจะเป็นยังไงก็เลยอยากจะอัปโหลด วันนี้ลองดูว่า จะปิดกั้นคอมเมนต์อีกไหม วันนี้เลยจะมาเป็นสาระเป็นหัวข้อเป็นสาระอีกนิดนึงนะคะว่า Hebamme จำเป็นไหมสำคัญไหมสำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างทิพย์ค่ะ ทิพย์เอ่อทิพย์จะขอเข้าเรื่องในหัวข้อเลยนะคะเอ่อสำหรับแม่เลี้ยงเดี่ยวหรือแม่มือใหม่ หรือบุคคลต่างๆก็ได้ค่ะที่ว่าท้องพอรู้แล้วว่าท้องปุ๊บไปหาหมอฝากครรภ์แล้วอะไรแล้วใช่ไหมคะ ทุกอย่างโอเค ก็อยากจะให้หา Hebamme โดยด่วนเลยค่ะ ยิ่งรู้ไว ยิ่งหาไว คุณได้เปรียบค่ะ เพราะว่าจากประสบการณ์ทิปทิปเอ่อทิปช้ามากกว่าทิปจะรู้ตัวว่าท้องก็แปดสัปดาห์เข้าเก้าสัปดาห์แล้วค่ะ แล้วกว่าจะหาไปหาหมอฝากครรภ์กว่าจะไปเคลียร์ปัญหาเรื่องที่ทำงานแล้วก็ปัญหาต่างๆอีก ร่วมเข้าเดือนที่ห้าค่ะ ถึงทิปถึงจะมี Hebamme ทิปทิปถึงหา Hebamme ได้ วิธีการหาทิปเข้าไปในเว็บไซต์ที่ในเมืองที่ทิปอยู่แล้วเอ่อ Stadt ไพเนี่ยเอ่อ Stadt ของแต่ละ Stadt แต่ละเมืองก็จะมีใช่ไหมคะ แล้วเราก็เข้าไปพิมพ์เลยว่าเราต้องหาอะไร ทิปก็เข้าไปกดหา Hebamme แล้วก็ตามด้วยชื่อเมืองที่ทิปอยู่ ก็จะปริ้นออกมาเลยค่ะ จะมีรายชื่อออกมาให้เราเลย ของของที่ทิปได้นี่จะมีทั้งหมดรายชื่อรู้สึกจะสามสิบเกือบเกือบสี่สิบรายชื่อนะคะ วันนั้นที่ทิปมา ทิปก็นั่งไล่โทรเลยค่ะ ตั้งแต่หนึ่ง สอง สามจนถึงโอ้โห ยิ่งโทรแบบกว่าจะติดเฮ้ยติดแล้วดีใจมากพอติดแล้วมันต้องมาลุ้นอีกว่าเราจะได้ไหมเราจะได้ไหมคือแบบลุ้นเหมือนลุ้นลุ้นหวยเลยค่ะ ว่าจะได้หรือไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> แล้วก็ลุ้น พอทิปทิปโทรรู้สึกจะ เกือบที่เกือบจะสามสิบเอ่อเกือบใช่ค่ะ คนคนที่เกือบสามสิบในในใน list รายชื่อของทิปนะคะทิปโทรเขาบอก โอ้ได้ฉันฉันโอเคแล้วนะ ฉันมีฉันเออช่วงนั้นฉันว่างพอดี เราเราก็โอ้ดีใจมากเลยได้แล้วได้คนช่วยแล้วได้คนมาดูแลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออโชคดีที่ว่ายังได้มานะเพราะว่า Hebamme คนนี้เขาไม่ได้อยู่แถวนี้ค่ะเขาเพิ่งย้ายมาใหม่เขาอยู่เลียเถอะเขาอยู่อีกห่างจากเมืองที่ทิพย์อยู่รู้สึกประมาณยี่สิบหรือสามสิบกิโลนี่ค่ะพอดีเขาย้ายมาอยู่ใกล้ๆแถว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 บริเวณนี้ก็ไม่ใกล้ทิพย์แล้วค่ะขับรถไปประมาณสิบกิโลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ย้ายมาใหม่ก็โอ้เขายังชั่วหน่อยได้ได้มาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โล่งอกเลยค่ะ นั่นแหละค่ะพอได้แล้วปุ๊บเราก็ทำการนัดมาแนะนำตัวกันมาทำความรู้จักกันเขาก็มาหาเราที่บ้าน ช่วงนั้นเป็นโควิดก็ใช้ Mundschutz กันเลยเขาก็มามารักษาความสะอาดทุกอย่างเว้นระยะห่าง ฉีดแอลกอฮอล์คือทุกอย่างเอ่อเขาพกเอาเองหมดแล้วทำความสะอาดดีมากค่ะ มาวันแรกที่เข้ามามาแนะนำตัวว่าจะทำยังไงอะไรยังไงบ้างทิพย์จะอธิบายในลำดับต่อไปนะคะสำหรับแม่ๆที่แม่ๆท่านไหนที่กังวลเอ๊ะแล้วใครจ่ายไม่ต้องกลัวค่ะประกันจ่ายหมดไม่ต้องกลัวเลยคุณคุณไม่ต้องกลัวเลยเอ่ออันนี้ทิปสมมุติให้ฟังนะคะเขาจะมาช่วงก่อนสมมติว่าช่วงระหว่างตั้งครรภ์เนี่ยสมมุตินะคะสิบชั่วโมงแล้วก็หลังจากคลอดอีกสิบห้าชั่วโมงอันนี้ทิปสมมุติให้ฟังนะคะทิปทิปไม่มั่นใจจริงๆเพราะว่าในหัวมีเรื่องหลายเรื่องทิปไม่แน่ใจว่าแต่เขามาดูแลดีค่ะ ก็มาดูแลตั้งแต่ รู้ว่าตั้งครรภ์ยันหลังตั้งครรภ์ยันคลอดเลยค่ะมาดูแลทุกอย่าง Hebamme เขาจะมาดูช่วงระหว่างตั้งครรภ์เขาจะมาดูแลอะไรเราบ้างหนึ่งเขาจะมาดูแลสุขภาพเราสุขภาพลูกจะในการแต่ในการมาแต่ละครั้งก็จะมาพูดคุยปัญหาอย่างกรณีของทิพย์เอ่อทิพย์ก็จะมีปัญหาเขาก็จะมาช่วยในปัญหาของทิพย์ด้วยแล้วก็มาดูพัฒนาการของลูกมาดูการฟังหัวใจการเต้นและที่มีปัญหาอะไรไหมแล้วระหว่างการตั้งครรภ์ทิพย์เป็นทิพย์มีอาการแพ้คือเป็นผื่นเป็นผื่นขึ้นที่แขนเดี๋ยวทิพย์จะโชว์รูปให้ดูนะคะเดี๋ยวทิพย์จะโชว์รูปให้ดูค่ะ เป็นแผลเป็นเป็นผื่นขึ้นที่แขนแขนแล้วก็ท้องเป็นผื่นขึ้นคือยิ่งเกาก็ยิ่งขึ้น ก็ Hebamme เขาก็เลยบอกว่าแต่ละคนการแพ้ท้องของแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้น เขาไม่สามารถบอกได้ว่า คนนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเขาก็เลยสงสัยว่าอาจจะอาจจะเป็นการแพ้ท้องของทิพย์เขาก็เลยส่งให้ทิพย์ไปหาหมอหมอก็จ่ายยาให้ยามาทาทิพย์ก็เลยซื้อยามาทาก็หายก็โอเคก็ดีขึ้นค่ะ ก็เลยค่อยยังชั่วไปแต่ระหว่างการตั้งครรภ์ทิพย์ก็โอเคนะคะแต่ว่าน้ำหนักทิพย์ไม่ค่อยขึ้นเพราะทิพย์กินกินทิพย์ก็กินนะคะแต่ว่าทิพย์กินได้ไม่เยอะค่ะทิพย์เบื่อเบื่ออาหาร มันก็เลยไม่ค่อยไม่น้ำหนักทิพย์ก็เลยขึ้นไม่มากแต่ก็เด็กก็ตอนที่ตอนช่วงครรภ์ตั้งแต่ตั้งครรภ์จนถึงเดือนห้าเดือนหกทุกอย่างโอเคทุกอย่างในตามเกณฑ์หมดทุกอย่างเลยค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะมาเล่าต่อไปนะคะว่าทำไมทิพย์ถึงต้องได้ผ่าตัดแต่ว่าวันนี้จะขอพูดเรื่องใน Hebamme ก่อนแล้วกันเนาะ ว่าเรื่องที่ทิพย์กังวลใจมากๆหรือหรือกลัวมากๆเลยคือการตั้งการคลอดเพราะว่าหนึ่งทิพย์ไม่เก่งภาษาสอง เราจะรู้ได้ไงว่าการปวดท้องเป็นยังไงปวดท้องออกลูก แล้วแล้วเกิดน้ำคร่ำแตกเราต้องไปโรงพยาบาลเลยไหมหรือต้องรอก่อนแล้วการหายใจจะเป็นยังไงแล้วเราต้องหายใจไหมแล้วต้องทำตัวยังไงคือ Hebamme มาอธิบายให้ฟังหมดเลยเพราะว่าช่วงก่อนนั้น พอรู้ว่าทิปจะใกล้จะคลอดแล้วเข้าสัปดาห์ที่สามสิบสอง สามสิบสาม สามสอง สามสิบสาม Hebamme มาบ่อยมาบ่อยมากแล้วก็ทิปกังวลทิปก็เหมือนจะมีมี sense ว่าทิปต้องคลอดก่อนกำหนด เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมคลอดก่อนกำหนดทิปก็เลยขอให้เขามาบ่อยแล้วก็มาสอนเขาสอนหมดเลยค่ะวิธีการ หายใจ ทำยังไง แล้วก็วิธีการ ปวดท้องสมมติว่าปวดท้อง สิบนาทีปวดแล้วก็หาย แล้วก็มาแปดนาทีปวดแล้วก็หายแล้วก็มาย่นระยะลงมาเรื่อยหกนาทีปวดหายสี่นาทีปวดหายนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าปวดท้องใกล้คลอดและเกิดน้ำคร่ำแตกยังไม่ต้องรีบไปโรงพยาบาลค่ะเรายังพอมีเวลานิดหน่อย ก็จะเตรียมตัวไปโรงพยาบาลได้ที่ที่ Hebamme เขาบอกมานะคะที่ที่ทิพเข้าใจ แล้วก็ฝึกการหายใจ วิธีการคลอดถ้าเกิดเรานอนบนเตียงแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่เราสามารถที่เดินมันมันยังไม่ relax มันยังคลอดไม่ได้มันยังปวดท้องแต่มันยังไม่สุดนะเราก็เดิน relax ในห้องในห้องคลอดเราสามารถเดินได้เลยค่ะหรือเราจะไปนั่งบนโซฟาเอามือค้ำโซฟาไว้เข่าหัวเข่าเราก็เอาไปวางอยู่บนโซฟาเหมือนสี่ขาค่ะก็ทำท่านั้นก็ได้แล้วก็หายใจแล้วก้มหน้าลงไปอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือ Hebamme สอนหมดเลยค่ะหรือเราจะไปนอนบนเตียงแล้วก็มีอะไรมีผ้าห้อยลงมาเราก็จับอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนอยากจะคลอดในน้ำแต่ช่วงนั้นโควิดเยอะแล้วอย่างทิปทิปก็ดู คลิปมาเยอะแล้วก็อ่านมาเยอะทิปว่าการคลอดในน้ำทิปก็อยากลองคลอดนะแต่ทิปกลัว ต้านทานความความเจ็บไม่ไหวทิปกลัวตรงนี้ค่ะทิปก็เลย ขอเลือกที่จะคลอดเองธรรมชาติหรือผ่าคลอดดีกว่า แต่ใจจริงๆลึกๆของทิปอะทิปอยากคลอดลูกเองค่ะแต่คลอดไม่ได้เดี๋ยวลองมาติดตามในคลิปหน้านะคะว่าทำไมคลอดเองไม่ได้ พอเออ Hebamme มาเสร็จแล้วช่วงนั้นทิปอยู่คนเดียวทิปว่ากังวลว่าไม่จะไม่มีใครพาไป Hebamme ดีมากเลยค่ะเขาบอกว่า ถ้าไม่มีใครจริงๆให้คิดถึงฉันแต่ให้เขาให้คิดถึงเขาเป็นคนสุดท้ายหมายความว่าสมมติว่าเรามีเพื่อนเราคิดถึงเพื่อนหนึ่งเพื่อนสองเพื่อนสามถ้าเพื่อนหนึ่งเพื่อนสองเพื่อนสามไม่ว่างปุ๊บให้คิดถึงเขาเป็นคนสุดท้ายเขาจะมาพาไปโรงพยาบาลเขาจะพาไปคลอดเขาพูเขาช่วยดีมากๆช่วยเหลือดีมากๆช่วยเหลือทุกเรื่องเลยค่ะขอบคุณเขามากๆเลยจนถึงทุกวันนี้ แล้วพอหลังคลอด Hebamme ช่วยอะไรบ้างเขาก็จะมาหาเรามาดูแลเราที่บ้านมาดูมดลูกมาดูแผลแผลผ่าตัดมาดูนม เวลาเกิดคัดเต้าเราต้องทำยังไงวิธีการเอาลูกเข้าเต้าวิธีการอาบน้ำให้ลูก คือหลายๆอย่างแล้วก็เอาลูกนอนหรือการเวลาลูกเลอจับลูกเลอจริงๆทุกเอ่อก็มีเรียนมาบ้างแล้วแต่ว่า ของทิปกรณีของทิปก็คือว่าอาบน้ำยังไม่เคยเรียนที่โรงพยาบาลไม่เคยเรียนเคยเรียนแต่เช็ดตัว แล้วก็เปลี่ยนแพมเพิร์ส แต่ว่าเรื่องอาบน้ำให้ลูกยังไม่เคยยังไม่เคยมี Hebamme มาสอนอาบน้ำนี่แหละค่ะ ก็ดีนะคะ คือเรามีข้อสงสัยมีอะไรเขามีคำตอบให้เราหมด คือทิปสบายใจมากเลยที่ที่ทิปมี Hebamme คือแบบโล่งอกเลยก็คือแบบโอ้สบายใจมีคนช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาบ่อยมาช่วยดีมากมาช่วยบ่อยมากเลยค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่า ไม่ต้องกลัวให้แม่แม่มั่นใจได้เลยไม่ต้องกลัว มีคนช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ แล้วกรณีของทิปของทิปหมดไวเพราะว่าช่วงหลังคลอดสมมติว่า สิบห้า ชั่วโมงหลังของ Hebamme หมดแล้ว Hebamme เขาก็มานั่งคุยกับทิปแล้วทิปเอ่อจะเอายังไงต่อไปเธออยู่คนเดียวได้ไหมเธอจะทำคนเดียวได้ไหมที่บอกว่าไม่ได้ฉันทำไม่ได้นะเพราะว่าฉันยังเรียนรู้กับลูกมากไม่มากพอแล้วปัญหาของฉันก็ยังไม่หมดเอกสารต่างๆก็ยังไม่เสร็จฉันต้องการความช่วยเหลือเขาเราก็เลยมานั่งปรึกษากันว่าจะยังไงเขาก็เลยบอกโอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะเอ่อสมัครหรือเอ่อส่งอีเมลไปหากับหน่วยงานนี้ของของที่มันเป็นหน่วยงานของ Landkreis อะค่ะ Landkreis นะคะของแต่ละทิปไม่รู้ว่าต้องไปติดต่อที่ไหนก็หรือจะไปติดต่อเอ่อ Family Helper ก็ได้ค่ะทิปก็ทิปไม่ได้ทำทิปก็เลยไม่แน่ใจแต่ทิปแต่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 หัวหน้าใหญ่ที่ว่าพยาบาลที่ดูแลลูกทุกวันนี้ค่ะก็คือ Landkreis มาจาก Landkreis Landkreis Peine เขาก็โทรมาหาทิปว่าเออเนี่ย Hebamme เขาโทรมาสมัครให้เธอแล้วนะแล้วเขาก็สัมภาษณ์เราเหมือนสัมภาษณ์ปัญหาเราอะค่ะว่าเรามีปัญหาอะไรเราต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างแล้วเด็กเป็นเป็นยังไงเด็กอะไรยังไงมีปัญหาอะไรไหมเราก็พูดคุยกันทางโทรศัพท์สัมภาษณ์กันทางโทรศัพท์เพราะเขาไม่สามารถมาหาเราได้แล้วเราก็ไม่สามารถไปหาเขาได้เพราะช่วงโควิดเขาไม่ให้ไปหากันเลยเขาก็เลยบอกว่าโอเคฉันฉันจะฉันจะเอ่อให้หรือจะหาคนมานะแต่ว่าฉันไม่รับปากว่าจะได้ไหมเพราะว่าตอนนี้คนขาดแล้วว่าคนต้องการความช่วยเหลือเยอะมากทิปก็เออใจฝ่อแล้วเอ๊ยยังไงดีห้าสิบห้าสิบแล้วกันเนาะรอลุ้นเอาแต่โชคดีโชคยังเข้าข้างทิปอยู่ค่ะคือตั้งแต่ตั้งพูดง่ายๆเลยตั้งแต่ท้องนี้มามีคนช่วยเหลือกัลยาณมิตรที่ดีที่ดีมากๆจริงๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใน Facebook ที่ไม่เคยเจอกันเพื่อนคนไทยที่อยู่ที่นี่เพื่อนข้างบ้านคือแบบได้กำลังใจได้การช่วยเหลือดีทุกอย่างจนถึงทุกวันนี้ความช่วยเหลือยังยังมีอยู่จริงๆค่ะขอขอบคุณจริงๆขอขอบคุณจริงๆค่ะคือแบบถ้าไม่มีคนพวกนี้ทิปแย่มากเลยค่ะพอนั่นแหละค่ะพอกลับกลับมาหัวกลับมาในหัวข้อเอ่อพยาบาลคนที่มาช่วยดูลูกต่อก่อนนะคะหัวหน้าเขาก็โทรมาปรึกโทรมาสัมภาษณ์ทิปแล้วเขาก็เลยโทรอีกสองสามวันต่อมาเขาโทรบอกว่าโอเคฉันดีใจแล้วนะฉันฉันหาพยาบาลมาดูแลลูกช่วยเธอได้แล้วนะโอ้โหทิปดีใจมากคือแบบโอ้ไม่ได้อยู่คนเดียวแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันต่อมาพยาบาลลูกก็โทรมาหาทิปก็เหมือนเคยค่ะเป็นเป็นธรรมเนียมหรือเป็นกฎของที่นี่คือเขาจะมาเรียนรู้กันครั้งแรกมาสัมภาษณ์กันมาทำความรู้จักกันก่อนว่าชื่อนี้นะฉันทำงานอะไรอย่างนี้อย่างนี้ทำมากันมากี่ปีแล้วแล้วเราจะทำอะไรด้วยกันบ้างแล้วเราจะวางแผนในการแก้ปัญหาเรื่องการทำงานด้วยกันยังไง ดีมากเลยค่ะ เออทิพย์ก็จะบอกเหมือนกันว่าพยาบาลคนนี้ที่ที่ช่วยดูแลลูกทิพย์อยู่ตอนนี้นะคะ เอ่อทิพย์ก็ไม่ได้เสียเงินค่ะร้านเอ่อสตั๊ดสตั๊ดจ่ายให้ทุกอย่างเราไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือมีหน้าที่ นัดทำ Termin ทำนัดว่าให้พยาบาลมาช่วยวันไหนอะไรยังไงบ้าง ช่วยทุกอย่างจริงๆค่ะ ช่วยไม่ว่าจะเป็นซื้อของทิพย์จะไป หาหมอไทรอยด์โรคประจำตัวทิพย์เขาก็มาดูแลลูกพาลูกไปเดินเล่น คือทุกอย่างช่วยจริงๆค่ะ ช่วยมากๆเลย แล้วก็พยาบาลคนนี้เขาช่วยเรื่องทุกอย่างจริงๆ การดูลูกเอกสารไม่ว่าจะพาลูกไปหาหมอ คือจริงๆแล้วเขาเขาก็อยากไปกับทิพย์มากนะคะพาพาลูกของทิพย์เนี่ยค่ะไปหาหมอ แต่ว่าช่วงโควิดก็เลย <laughs> ทิพย์ก็ต้องลุยเดี่ยวตามเคยแม่เลี้ยงเดี่ยวของจริงค่ะลุยลุยลุยเดี่ยวเองทุกสิ่งทุกอย่างเลย นี่แหละค่ะประสบการณ์ที่ว่าก็ดีเหมือนกันนะคะ ประสบการณ์ชีวิตดีทำให้เรามีอะไรที่แบบทำตื่นเต้นไปแต่ละวันแต่ละวันเรียนรู้กันไป เรียนรู้ทั้งแม่ทั้งลูกกันไปอะค่ะ ก็นั่นแหละค่ะจะมาเป็นกำลังใจให้แม่ ไม่ต้องกลัวนะคะ เหนื่อยจริง เหนื่อยแต่มีความสุขค่ะ ทิพยอมรับเลยว่าเหนื่อยจริงๆทิพทุกวันนี้ทิพได้นอนวันหนึ่งไม่ถึงสามชั่วโมงค่ะ ถามว่าทำไม เพราะว่ามันมันเราอยู่คนเดียวไหนจะทำงานบ้านไหนจะ ไหนจะลูกไหนจะโอ้โหหลายๆอย่างเลยค่ะ จะไปซื้อของอะไรจุกจิกจิปาถะ ก็ทำแล้วมีความสุข มีความสุขจริงๆค่ะ ก็อยากให้แม่ๆสู้ๆนะคะ อย่าผ่านช่วงนี้ไปเห็นรอยยิ้มของเขา เห็นเขาพูด เห็นเขาหัวเราะ ความเหนื่อยหายไปจริงๆค่ะ อยากให้แม่ๆสู้ๆ สู้เหมือนทิพย์นะคะ อย่าท้อ ปัญหามีไว้แก้ค่ะ ลองสู้ไปด้วยกัน ทิพย์จะเรื่องพูด เออ Hebamme เขาก็จะมีสัญญาของเขาใช่ไหมก่อนสมมตินะ อันนี้สมมุตินะคะ ก่อนคลอด สิบ ชั่วโมง หลังคลอด สิบห้า ชั่วโมง แต่ว่าพยาบาลที่มาช่วยเหลือทิพย์ตอนเนี้ย เขาจะมี Vertrag หรือสัญญา สัญญาต่อครั้งเนี่ยหกเดือน แต่ว่าเราสามารถต่อได้นะคะ แต่ว่าการในการต่อในการต่อสัญญาแต่ละครั้งเนี่ยอย่างของทิพย์ยังเหลืออีกสองเดือนค่ะ อีกสองเดือนเดี๋ยวหัวหน้าของพยาบาลคนนี้ แล้วก็พยาบาลคนนี้ แล้วก็ทิพย์จะต้องมานั่งคุยกัน จะมานั่งคุยกันแล้วว่าจะต่อได้ไหมปัญหาต่างๆมันยังอยู่ไหม แล้วมันมีอะไรปัญหาที่จะต้องแก้ไขต่อ หรือว่าต้องการความช่วยเหลือต่อไหม แล้วหัวหน้าเขาก็จะประเมิน แล้วก็จะบอกเราว่าจะไปต่อให้ให้พยาบาลมาช่วยต่อไหม ถ้าเกิดต่อก็จะได้อีกหกเดือน ก็จะต่ออย่างเงี้ยหกเดือนหกเดือน แต่ว่ารวมกันแล้วคนนึงสามารถได้สามปีค่ะ ที่จะที่จะขอความช่วยเหลือให้ให้พยาบาลมาดูแลลูกเราเนี่ยได้ถึงสามปี และการสัญญาแต่ละครั้งคือหกเดือนหกเดือนหกเดือน และการต่อสัญญาแต่ละครั้งเราก็จะมานั่งคุยกันอย่างนี้ค่ะสามคนเหมือนเดิม มีหัวหน้า มีพยามีหัวหน้าพยาบาล มีพยาบาลแล้วก็มีเรา ก็จะมานั่งคุยกันวิเคราะห์กันว่าจะไปยังไง จะแก้ไขปัญหาต่อไปยังไงค่ะ แต่ของทิปทิปก็มั่นใจประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าทิปน่าจะต่อค่ะ เพราะว่า ปัญหาของทิพย์ยังไม่เสร็จแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของลูกหรือปัญหาของทิพย์เองยังไม่เสร็จ น่าจะต่อทิพย์ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อค่ะ พยาบาลคนนี้ดีมากๆ ดีมากๆจริงๆค่ะ ช่วยเหลือทุกอย่างเลย น่ารักมากๆเลย นี่แหละค่ะ วันนี้ก็จะมา แบ่งปันประสบการณ์เรื่อง Hebamme หรือผดุงครรภ์และพยาบาลช่วยเลี้ยงลูกนะคะ ยังไงก็พอรู้ตัวว่าท้องแล้วอย่าลืมนะคะ หาอันดับแรกเลยหา Hebamme ให้ได้ก่อนค่ะ แนะนำเลยรีบหา ยิ่งหาไวยิ่งได้เปรียบค่ะ แล้วก็ ถ้าอยากหา แต่สำหรับพยาบาลที่มาช่วยดูแลลูกทิพย์ตอนนี้ทิพย์ไม่แน่ใจว่าจะได้ทุกคนไหมนะคะ เพราะว่าอาจจะเขาอาจจะดูแลเป็นเคสๆไปอย่างบางครอบครัวสมบูรณ์ มีพ่อแม่ลูก ทิพย์ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาช่วยไหมยังไงก็ติดต่อไปนะคะ เราลองใช้สิทธิ์ของเราให้ได้ค่ะ ก็ลองติดต่อไปดูสำหรับวันนี้ ก็อยากจะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่เลี้ยงเดี่ยว หรือแม่น้องเลออนคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ